สวัสดีครับกับห้างหุ้นส่วนรัชกิจสื่อสารแอนด์เซอร์วิสนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 8 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2556 นะครับ ก็วันนี้ก็งานก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ในพื้นที่ ลำทับ ก็คือที่ว่าการอำเภอลำทับนะครับ แล้วก็สำรวจพื้นที่กันไปเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้า ก็ตามขั้นตอนนะครับ ก็รื้อจากจุดเก่าอยู่ด้านโน้นนะครับ แล้วก็มาตั้งใหม่นะครับ อันนี้เป็นฐานสมอบกความสูงจากพื้นดินประมาณ 2 เมตร อันนี้มุมหนึ่งนะครับ อยู่ข้างอาคารกองร้อย อันนี้ก็จะเป็นเสา เราก็จะประกอบเสานี้นะครับวันนี้ ทีมงาน ยังฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานรื้อถอนติดตั้งระบบสื่อสารต่างๆ รวมกระทั่งจำหน่ายวิทยุคมนาคมหรือวิทยุสื่อสาร กับหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ หรือส่วนราชการนะครับ เอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดำเครื่องแดงเนี่ยก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับยังฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ